อาจารย์เติมหนีหมด
สตอม 4124 นะครับนำรถสินค้า 985 เข้ามารับสินค้าที่บ้านโป่งนะครับ วันนี้สินค้า ค่อนข้างเยอะทีเดียว จะเป็นชาสูงนะครับก็ขนขึ้นลงง่ายหน่อย ตรงนี้แล้วก็มีข้างหน้านะครับมอเตอร์ไซค์อีก2คัน นี่ครับมี ตู้เย็นด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้หนักสุดเลย เป็นบอนไซนะครับ 85 กิโล
ตายน้ำตายน้ำตาย
ของเยอะแยะ
ตายแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเด็กเหมือนกันเนี่ยที่นอนก่อน
ก็หนักอยู่นะ
ให้พี่ตั้มดู
ต้องดูนายนี่ต้องดูนายเนี่ย
<laughs> ถ้าแบกนี่ใช่เลย <laughs> มือโปร
แน่นอนแหละ
เฮ้ยโหดเกิน ให้มันขาดเลย เรานอนอยู่ลงตับ
<laughs>
อ้วนหรือว่าไงเครื่องมันเล็ก
หูเปมันขาด หูเปมันหลุดอะมันมัดมาไม่ดีอะ
บอกผีผลักตกเตียงเปล่า
จะบอกว่าอ้วนก็ได้อ่ะยอม
นี่คนกันดีป่ะ
บอกผีผลักตกเตียงเปล่า
จันดีจันดี
ปลาเหรอ
ชิ้นนี้80 โลเนี่ย เดี๋ยวว่าใช้ชานสูงนะครับก็เข้าได้ง่ายเลยเนี่ยถ้าเป็นชานต่ำยกไม่ขึ้นแน่ๆ
เยี่ยม
<laughs>
คอนเทนต์ดี ดูความลำบากของผม
เฮ้ยสบายขึ้นตั้งเยอะ ลองนึกถึงถ้าตอนมันยังเป็นชานต่ำอยู่นะ <laughs> ไอ้นั่นเอาไม่ขึ้นนะ
โอ้ยแรงจ๋าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไปถกมาไม่อยากจะรีบเข็นทำไม
ฮะ หมดมีไอ้สองสามทีที่มาทีหลังอ่ะที่พี่ไม่เอาอ่ะ
มอไซค์อ่ะมอไซค์
เพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้คันหนึ่งก็ขึ้นมาสองคัน
ขึ้นหมดแล้ว
อย่าบอกนะว่าเอาไอ้คันที่ลงมาลงมาเมื่อกี้ส่งขึ้นไปใหม่ไหมครับ
ไอ้คันที่ล้อ ไม่เอานะร้องเลยนะ ป้ายคอนเทนต์เก็บมานะลุงนะ ถ้าส่งผิดนี่เอาขึ้นผิดคันนี่ลุกเลยอะ ไม่ใช่ไง ก็เหลือคันเดียวคันนี้ลุงเข็นลงไปเมื่อกี้ ที่ร้องจิ๊ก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  ถ้าใครจับ